อ่ะเนี่ย จะเดินตามนี้นะนี่เป็นทำให้ดูเดี๋ยวก็อาจารย์เขายังทำเร็วไม่ใช่ นะเดี๋ยวจะมาทำมันก็ช้าอีกอ่ะเวลาน้อยนะโมตัสสะภะคะวะโตสมมติตรงโต ฟูขึ้นมาปุ๊บงะหาวอะไรเงี้ยดูเลย ไม่ต้องต่อเริ่มใหม่เลย นะโมตัสสะภะคะวะโตหุ้ยเป็นอีกแล้วหยุดอีกเอามาทำใหม่ ภะคะวะโตใช่เลยทีนี้วางเลยประคำ วางประคำเลยถึงฝั่งแล้วนี่ เอาไว้เอาไว้บนหิ้งพระก็ได้หรือใส่เก๋อีกเรื่องหนึ่ง เอาอารมณ์อันนั้นมาเลย ตอนนี้ หายใจเข้า เราได้ตรงอ่า โต โตเนี่ยเราเห็นละเพราะมันไม่เห็นคุณจะไม่ขึ้น เขาเรียกขึ้นน่ะมันขึ้นเข้ามาเลย แทนที่จะเป็นตัวโตเนี่ย เข้ามาเนี่ยโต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 เข้ามาปึ๊บถึงที่ปฐวีธาตุ คุณอยากให้เป็นอะไร อยากให้เป็นคุณภาพที่คุณต้องการคุณต้องการจะเป็นใส่ลงไปเลยนี่เรียกวิวัตตะ คือการเปลี่ยนนี่คือมนสิการสำเร็จด้วยใจเอาไปตั้งไว้คือปฐวีธาตุปฐวีคือสิ่งที่เป็นรูปสัมผัสแตะต้องได้ใครบ้างในนี้ใช้ตังไม่เป็น มีไหมใช้ไม่เป็นเอาไว้ที่นี่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วตังมาตั้งแต่ต้นแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่เหรียญจนกระทั่งแบงค์ใช่ไหมเปลี่ยนกี่สีเราก็รู้ ใครบ้างถอนตังไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถนึกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นึกสตังค์นึกบอกไอ้รวยมาของเด็กๆ ถ้าคุณยังทำรวยไม่ได้นิพพานไม่ต้องพูดถึงแล้วมาตรงนี้แล้วไม่รวยอย่ามาให้เห็นหน้า มาทำไมไม่รวยมีประโยชน์อะไร เป็นไงรวยยังเออยังเลยว่ามากี่ปีอะสิบปีโอ้โหไปเลยไกลๆเลย อ๋อนั่งประคำเนี่ยนะสิบปีแล้วประคำก่อนเลยหินเนี่ยก่อนเลยน้ำหยดลงหินยังก่อนไอ้นี่สิบปีไม่มีก่อนเลยมันไม่ได้เงินเลยมันจะมาทำไม คนอื่นเขาฟังก็หมดศรัทธาแล้ว เพราะนั้นถ้าคุณทำมันต้องเกิดจริง แค่คุณอยากได้นาฬิกาสามพันคุณจะไปซื้อ อ่ะหากินมันอะไรคาทกคาที่อะไรหรือคาที่อะไร ยังไปซื้อได้แล้วทำไมแค่นี้คุณทำไม่ได้ นี่แหละภาพเนี่ยต้องมีภาพตัวเนี้ยต้องมาพร้อมกับความรู้สึกที่เราเรียกว่าปิติ ใครที่ปฏิบัติจะรู้ ฉันจะไม่พูดต่อเพราะเป็นข้อห้ามทางพระวินัยเนื่องจากคุณโยมเป็นฆราวาสและเป็นพระ ท่านพูดไม่ได้แต่คุณไปค้นคว้าเอาว่าไอ้คำว่าปิติมันคืออะไรแล้วทำไมในขณะที่เราเอาภาพเข้ามาเราจึงได้ เพราะว่าเรา ไม่ใช่มนุษย์ อยู่ในสภาวะของพรหมเหนือกว่าเทวดาแค่คุณนึกเฉยๆเทวดาต้องไปหามาให้ ไม่ใช่คุณอธิษฐานได้นะยัง อธิษฐานได้ในกสิณยังไม่ถึงนี่เทวดาเดือดร้อนแหละ โอ้นักเรียนในร้อยเขาจะเอานี่จ่าวิ่งไปหามาให้ เพราะฐานะคุณสูงกว่าถ้าเกิดคุณตายไปณตอนนั้น คุณไม่ต้องมาเกิดเลยนะ ไม่มีพระโพธิสัตว์องค์ไหนที่มาจากพรหมนะ จะมาจากเทวดาทั้งนั้น เพราะพรหมนี่จะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว พรหมคือผู้ไม่กลับมาเกิดอีกแล้วนะ แล้วก็ไป สำเร็จเป็นพระอรหันต์นิพพานไปเลย ไม่มีจึงไม่มีในมาฟังเทศใช่แต่ไม่มีกลับลงมาเกิด พระโพธิสัตว์ท่านอธิษฐานว่าจะบำเพ็ญ กุศลบำเพ็ญทานบำเพ็ญบุญให้กับมนุษย์โลกใช่ไหมฮะก็เป็นสูงสุดแค่ดาวดึงส์ดุสิตอะไรเงี้ยเท่านั้น เพราะนั้นเทวดาที่อยู่ตรงนี้พรหมที่อยู่นี่นี่แค่สุดชานะขั้นต่ำนะ
ปรุงพอกล่องอะดีไหม
แค่ปริตักนะ นี่แค่ตั้งลมนะเพราะฉะนั้นมันจึงได้ไง ที่พูดเนี่ยให้นักการศาสนาและนักวิชาการจะได้ไปค้นคว้า ไม่ใช่มาแล้วเสียเวลาเปล่าอย่ามาซะดีกว่า มาแล้วหนึ่งต้องสวย ผู้หญิงผู้ชายต้องหล่อ มีแต่โทรมมาทำไม โอ้ มันมันไม่ใช่อ่ะ เพราะเราปฏิบัติในสมาธิเนี่ยมันเป็นไฟฟ้ามันต้อง spark เข้าไปที่เซลล์ผิวมันจะพองไม่ได้ไปขัด baby face บอกไปหลังพ่อบอกเดี๋ยวโทรมไปขัด baby face แล้วมามองหน้าก็รู้หน้าบางเลยถูกแดดไม่ได้ต้องเอาสกอตเทปแปะ เฮ้ยไม่ใช่ละกันยูวีอะไรไม่ใช่ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้นะอะไรที่คุณต้องการเนี่ย พอเราทิ้งขนนกเสร็จ จังหวะมันได้แล้วปิติมันเกิดพร้อมเมื่อไหร่นั่นหมายเรียกมันพร้อมเมื่อไหร่จะเกิดลักษณะที่แปลกไปจากเดิมเรียกว่าปิติเอาปิติเอานั้นอ่ะเราก็หยุดทิ้งละ แต่ต้องทิ้งทุกตัวนะเจ้า เพราะไม่มีละคุณทิ้งหน้าอุ้ยได้แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก อันนั้นไม่ใช่แสดงว่าไปเหยียบน้ำมาหรือเป็นเบาหวาน เปิดแอร์แรงเกินไปเดี๋ยวขนลุกไม่ใช่ผมก็ทิ้งจะไม่ทันทิ้งเลยนี่ผมไม่ทันทิ้งเลยขนลุกฟู่เลยโอ้โหมันจะเกิน ก็ไม่เป็นไรไปลองเอาประคำมาลองดูดิปึ๊บแล้วมันจะขึ้นไหมอ่าเพราะนั้นพอขึ้นปั๊บเนี่ยประคำจะวางไว้ก็ได้ แต่ก่อนอธิษฐานนะให้เราพร้อมก่อนพร้อมก็คือเราชักประคำไปสักรอบสองรอบเนี่ยให้จิตเรานิ่งๆก็เรียกว่าพร้อม นะลมหายใจเสมอเข้ากันนอกในตั้งเนี่ยเท่ากันก็เรียกกายเสมอกันกายในกายนอกเสมอกันจบ นี่คือวิธีการนะเพราะฉะนั้นท่านที่กลับไปขาดตรงไหนไปเพิ่ม คนไหนจนอาทิตย์หน้าควรจะรวยบ้างแล้วรวยบ้างนิดๆนะยังไม่รวยเยอะเหมือนกระไดยังไงก็เท้าจ่อมไว้ก่อนใช่ไหมก็ขึ้นไปนะ คนที่ไม่ทำ ทำไม่ได้และไม่ได้ทำได้ทุกคนคนทำไม่ได้ คน ทำไม่ได้ศาสนาพุทธไม่ได้มีอยู่สำหรับคน และก็ไม่รับคนเข้ามาในศาสนาพุทธด้วย รับแต่มนุษย์ และมนุษย์นั้นก็ต้องเป็นมนุษย์ที่มีบุญด้วยจึงจะทำได้ แต่บอกให้นะ ไม่มีนะคณโนซี่เป็นเป็นคนหรือเปล่าพุทธเจ้าบอกมนุษย์โตซี่เป็นมนุษย์หรือเปล่า เพราะนั้นทุกท่านนี่มั่นใจว่าเป็นมนุษย์แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าคนพูดภาษามนุษย์ได้คือมนุษย์นะ ยืนสองขาพูดภาษามนุษย์ได้กดมือซ้ายกดปุ่มมือขวายกมืออันนั้นก็เป็นคน ยังยังพัฒนาไม่ถึงก็มี หัวเราะอะไร รู้ว่าอะไรอันรู้เฉยๆไว้ตอนนี้ก็กำลังประกาศอยู่โอ้โหเดี๋ยวก็เอาไปนี่รถจอดอยู่หน้ากุฏิฉันเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นไปดูดิ ไม่ได้พูดเล่น ไม่รู้เป็นอะไรมันเดินขบวนทีไรมันต้องมาจอดอยู่หน้าที่ฉันเนี่ยนะรถโอบีฉันไม่เข้าใจมันนึกว่าพวกนี้มาชุมนุมอะไรนะเสนาธิการร่วมเราร่วมกันรวยดีกว่ามั้งใช่ไหมเพราะนั้นไม่ได้ไปสนใจนะ ขอให้ทุกท่านนะ จำในที่บอกไว้นะแล้วเอาไปปฏิบัตินะ ก็ ท้ายนี้นะ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือครูบาอาจารย์ใดที่ท่านได้ศรัทธามาตั้งแต่ต้นขอให้อำนวยอวยชัยให้แก่ท่านจงเดินทางปลอดภัยทำการสิ่งใดขอให้รับแต่โชคลาภปรารถนาสิ่งใดอันเป็นกุศลจงสำเร็จผลโดยการทุกประการเทอญเจริญพรสา